เบบี้ขอเห็น คือน้องนี่
แม่นะครับทั้งสองฝั่งเด้อ
ข้างหน้าบอกให้เดินไวๆค่ะ
อากาศเหนือร้อนไหมเนี่ย เบสเดินมาหน้าไหมกับลูก
แต่ตอนนี้ก็สามารถเป็นขบวนกันได้
เราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สามสิบห้า ขบวน เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมาแล้วนะคะดีเจปุ๋ยดีเจมาสึกค่ะ
ขอบคุณครับพี่ดาวครับพี่ดาวขยับมาเร็วๆหน่อยเพราะว่ามันช้านะพี่ดาวเดี๋ยวเกิดแล้ว ที่สำคัญนะครับเตือนภัยที่เป็นวัดหัวเวียงเหนือวันนี้ทำไมครับ หลวงปู่ทวดทวดด้วยคนละหนึ่งองค์นะครับ เป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรก
เข้าไปกับหมู
วัดมีศิลปะได้แค่ครั้งเดียวปีนี้หัวเวียงเหนือจัดใหญ่มากต้องขอบคุณท่านอาจารย์ นนท์พัฒนโสพลผู้อำนวยการกองงบประมาณ การทหารพัฒนา
วัดหัวเวียงเหนือ
นะฮะ
เย็นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
มีอะไรครับ
ช่วงเย็นนะไปชมการแสดงอะไรคุณดาวมโน
หนึ่งทุ่มสามสิบเก้านาทีนะคะแล้วก็เชิญชมการแสดงจุด
และก็ ร่วมบรรจุนะฮะพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งเราจะนำหลวงปู่ทวด
มีงานกันตั้งแต่วันที่เก้าแล้วล่ะวันนี้วันสุดท้ายวันนี้จะมีการถวายกฐินกันนะครับก็อยากจะเรียนเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องไปร่วมทำบุญที่
มีสิบเอ็ดเชือกวันนี้วันที่สิบเอ็ดเป็น